ครับสวัสดีครับแอด ยิ้มแล้วรวยกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 28 นะครับ ตุลาคมพ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ครับเป็นมื้อนะครับเป็นมื้อ ครับเสือนวันดีอีกมื้อหนึงครับในคู่ทำพิธีนะครับทำพิธี ครับบวงสรวงครับเปิดเนตรองค์เจ้าย่าครับพญานาคเก้าเศียรครับอยู่ที่วัด สาสนุบลวรารามนะครับ เครื่องพิธีนะครับทำพิธี ครับผม ผลไม้แต่งผลไม้ครับมีไข่จักหน่วยไข่จักหน่วยครับตั้งเซยเนี่ย โอ้ครับ
มาเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นแล้วเลยบ่รู้เด้
ครับผม มาทำพิธีนะครับงานบวงสรวงเปิดเนตรองค์เจ้าย่าครับ พญานาคเก้าเศียร ครับอยู่วัดสาสนุบลวรารามครับเมื่อวันที่ 28 ครับ ตุลาคมพ.ศ. 2567 ครับบรรยากาศนะครับ สวยงาม ครับสาธุสาธุไปนำกันครับFC ท่านใดเนาะครับก็ได้มารวม พิธีครับเปิดเนตรครับ องค์พญานาคเก้าเศียรหรือว่าองค์เจ้าย่าเนาะครับเนาะเฮาก็ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศครับอยู่ด้านข้างๆครับเสร็จเรียบร้อยครับก็มีครับ ครับบรรยากาศ ครับองค์ย่านะครับพ่นน้ำครับ อย่างสวยงาม ครับสาธุสาธุไปนำกันเนาะครับเดี๋ยวยิ้มที่ซองเบิ่งด้านหน้าให้ครับเนาะครับ FC อธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ ครับองค์ย่าแอดยิ้ม เราด้วยขออนุญาตถ่ายให้ลูกหลาน ได้เบิ่งได้ชมได้อครับให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำกัน ครับมื้อนี้เป็นมื้อ ครับมาทำพิธีนะครับเปิดโชคเปิดลาภหรือว่าเปิดเนตร ครับองค์เจ้าย่าครับพญานาคเก้าเศียรนะครับ ที่วัดสาสนุบลวรารามครับ ครับเป็นองค์ทรงเมตตานะครับครับหน้าตายิ้มแย้ม ครับผม หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ครับเป็นทรงเมตตาครับ ครับสร้างก็เป็นสร้างเสยนะครับสร้างเสยครับเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่พื้นนะครับFC ท่านใดเนาะครับ บนบานศาลกล่าวเอาครับกันได้โชคได้มาเนาะครับบนบานเอาครับกันเฮาได้โชคได้มาเฮาก็ บนบานปูกระเบื้องก็ได้ครับตาดกระเบื้องครับ อันนี้เป็นคำบูชานะครับเด้อคำบูชาองค์เจ้าย่าครับพญานาค 9 เศียรครับนี่ครับคำบูชา ครับผม สร้าง ถวายองค์เจ้าย่านะครับ ตติยัมปิกายะวาจะวาจะจิตตังอรหังวันทา วิสุทธิ เทวีปูเซมินะครับ ครับผม นี่ครับเด้อครับอันนี้เป็น คำกล่าวไหว้องค์เจ้าย่าสำหรับ FC เนาะครับท่านที่ บ่ได้เดินทางมาเนาะครับท่านอยู่ทางกรุง ต่างประเทศเนาะครับบางท่านก็มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ แล้วก็บางท่านก็ บ่ได้มาจักเทื่อจั่งซี้ครับก็มีแต่ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างฝากผ่านมาทาง ช่องแอด ยิ้ม แล้วรวยเนาะครับแอด ยิ้ม แล้วรวยก็เป็นสะพานบุญให้เนาะครับถวายองค์ ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาให้ครับเฮาก็ได้ร่วมบุญนำกันแอดยิ้มสิ ถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับเด้อครับบรรยากาศนะครับ ครับเครื่องไหว้เนาะครับ ช่างเสยก็มาแต่เช้าได้ช่างเสยก็ได้ เดี๋ยวสิพาพูดคุยกับช่างเสยจักหน่อย งวดเมื่อกี้นี้นะครับได้ยินข่าวว่า ได้แบบฟุกๆกันว่าช่างเสยงวดเมื่อกี้นี่ ว้า ศูนย์แตกเด้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวแอดเยี่ยมพาพูดคุยกับช่างเสยจักหน่อยนะครับ หลังจากถ่าย นะครับบรรยากาศครับ ก่อน ล่ำ จะมีพิธีล่ำถวายเนาะครับ ครับให้องค์เจ้าย่าพร้อมนะครับแม่ครูก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาครับ ล่ำถวายองค์เจ้าย่าครับเปิดโชค ขอโชคขอลาภนะครับเนาะ1 พฤศจิกายนพ.ศ. 2567อันนี้เป็นด้านอีกด้านหนึ่งเนาะครับ สาธุสาธุนะครับเด้อFC ท่านใด ครับบ่ได้เดินทางมาเนาะครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาแอดจิมก็ถ่ายให้เบิ่งครับคักๆครับผม อย่างสวยงามครับบรรยากาศอันนี้ด้านหลังองค์เจ้าย่าสาธุให้แอดจิมสุขๆนานๆเด้อองค์เจ้าย่าเอ้ย ลำรวยๆเหตุอันใดก็จะเดินลงเรื่องทุกประการพร้อมกับ FC ครับขออนุญาต องค์เจ้าย่าถ่ายให้ FC ลูกหลาน ทั่วโลกทั่วประเทศให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมบุญบารมี ความสวยความงามขององค์เจ้าย่าเด้อสาธุสาธุ เด้อด้านหลังนะครับในด้านหลังอย่างสวยงาม ด้านหลังองค์เจ้าย่าเนาะครับ นี่ครับเป็นด้านหลัง ครับเศียรเพิ่นอย่างสวยงามนะครับเนาะเก้าเศียรครับ ด้านหลังเก้าเศียร ครับบรรยากาศด้านข้างครับ ด้านข้าง อย่างสวยงาม นี่อย่างสวยงามนะครับเนาะ ครับ ภาพบ่นิ่งประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อครับเพราะว่าแอดยิ้มกะ ครับบ่ได้เอาขากล้องลงมาเนาะครับ ย่างมา ครับ นั่นพื้นที่นะครับ อันนี้บรรยากาศด้านหลังครับ ด้านหลังครับหลังองค์ย่านะครับ เป็นที่ของ ไทบ้านเพิ่นครับเพิ่นปลูกอ้อยปลูกมัน ครับ อันนี้เป็น หอปูเนาะครับ ขยายมาทางนี้ครับ ขยับมาทางนี้ ครับกันนี้นะครับก็เหลือพื้นกระเบื้องนี่แหละครับครับผม เหลือพื้นกระเบื้องเนาะครับFC ท่านใดตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวเอาด้วยครับเด้อครับ ถ้าได้โชคได้หมานถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งก็อย่าลืมครับเพราะว่า FC เพิ่นบาบน ปู่ชีปะขาวปู่ตาไว้เนาะครับเพิ่นได้เพิ่นสำเร็จ ครับอาทิตย์เดียวครับเพิ่นสำเร็จเพิ่นโทรมาหาแอดยิ้มเนาะครับเพิ่นสิถวายกองยาวครับปู่เลยบอกเอาวันที่หนึ่งเลยว่าซั่นว่าฉลองมือหวยออกเลยว่าซั่นครับก็รอติดตามเบิ่งนะครับเนาะครับกองยาวทั้งพุ่นละครับจังหวัดบึงกาฬครับเพิ่นสำเร็จเนาะครับเพิ่นมาบนมาบาสำเร็จเพิ่นอธิษฐานในใจเพิ่น ครับเมื่อนั้นเพิ่นก็ได้มาหอปู่แหละครับเพิ่นก็มาพูดคุยกับแอดยิ้มนะครับ เพิ่นก็เลยสำเร็จ
3 นิ้วได้ไหมล่ะ3 นิ้วได้นะห้ามยกเด้อ
ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ
3 นิ้ว
ครับ
โอเคโอเค
บรรยากาศด้านหลัง
โอเค
สวยงาม ครับสาธุสาธุไปนำกันครับกำลัง แต่งพื้นที่เนาะครับเพื่อร่ำถวายเปิดเนตรครับองค์เจ้าย่า ครับ
เกี่ยว
FC ผ่านไปผ่านมาเนาะครับก็แวะมาสักการะกราบไหว้ได้นะครับเด้อที่วัดศาสนุบลวรารามครับตำบลเขือน้ำครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะครับอยู่ตรงข้ามอนามัยเนาะครับทางเลี้ยวเข้ามาขันมาทางอุดรครับอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อตรงข้ามอนามัยครับบ้านเทียมขันมาทาง บ้านผือหันหน้าเข้า อุดรเนาะครับหันหน้าอุดรมันจะอยู่ขวามือครับอยู่ตรงข้ามเลยครับผมเข้ามาง่ายๆครับอยู่หน้าวัดครับอยู่หน้าทางเข้ามาวัดมันจะมีธงสอง ธงปักอยู่สองข้างเนาะครับสังเกตดีๆอยู่ตรงข้ามอนามัยนะครับเด้อครับ ครับผมซอยเข้ามาครับเข้ามาง่ายๆเข้ามาสักการะกราบไหว้ครับแม่ครูกับพาลูกศิษย์ลูกหาครับ สร้างกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหอปูตาน้ำตกปูตาครับหอชั้น หลายสิ่งหลายอย่างครับเราก็มาร่วมกับ นี่แหละครับ องค์เจ้าย่าเนาะครับพญานาคเก้าเศียรครับผม ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ บรรยากาศอยู่ป่าเนาะครับอย่างสวยงาม
เราจ้องให้เหลี่ยมให้เลย
ครับแดดส่องก็สวยงามสังเสย โอ้มาพูดคุยกับสร้างเสยจักหน่อยเนาะครับจักนาทีหนึ่ง
เหลี่ยมนี่แหละ
โอ้สร้างเสยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ป้าดแต่งตัวอย่างรอมันใส่เสียขาวแบบแอดยิ้มมื้อนี้
ว่านัดกันสามคนว่านัดกันครับนัดกัน
<laughs> ว่านัดกันครับ ครับ
เออนัดกัน
โอ้
แกขาวเกียยิ้มว่านัดกัน
ครับ อันเมื่อนี้ลูกน้องเฮ็ดงานบ่ครับมื้อนี้อยู่
เฮ็ ดอยู่
โอ้อันไว้
มาอยู่สองคนปูกระเบื้อง
โอ้ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องในเจดีย์
โอ้ในเจดีย์บ่ครับโอ้ครับสร้างเสยมาซอยงานทางนี้
งาน
ครับ อันนี้เป็นสร้าง
มื้ออื่นก็สิบ่จังไรนี่สิเอาไปซื้อกระเบื้องอยู่บนนี้ขาดอีก2
โอ
แผ่น้
เสร็จพิธีแล้วสร้างเสยก็สิออกไปซื้อกระเบื้อง ครับโอ้ครับผม
ขาด2 แผ่น 2กล่องนั่นแหละ
งวดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินข่าวว่าได้โชคเด้
น้อยได้แล้วเนาะ
โอ้ปู่ให้โชคก็สร้างองค์ย่าเสร็จแม่นบ่
สร้างองค์ย่าเราว่าให้ รางวัลว่าซั่นเด้
ได้เบิดทีมงานติสร้างเสย
ว่าข่อยนี่แล้วแจกให้ผู้ละอันละอัน
โอ้สร้างเสยแจกเลย
ข่อยไปซื้อ8 ใบ ไปได้ 8 ใบแล้วก็แจกแล้วเหลือกัน
ซื้อลอตเตอรี่ เฮ็ดจังไดคือได้00ไปจังไดมาจังได
มันเป็นคืดมักแหมเป็นคือจากใดจุดเจ้าใส่รถแหม00 แหม
โอ้ เป็นขึ้นมักจูบเจ้าใส่
อืม
บัดนี้ซื้อมาแล้วก็เลยซื้ออยู่วัดปู่เททองซื้อใส่ครับ
กับ อันวัดพุทธให้ท่องกับฝันว่าช่วงนี้ก็ว่าเพิ่นจุเกี่ยวเขาได้หมุนเขาเกี่ยวเขา
โอ้ฝันว่าเพิ่นเกี่ยวเขาวนเข้ากันน่ะ
แต่ว่าตัวเลขอยู่เทิงนั้นบ่แม่นอันตัวเพิ่นเกี่ยวไปจังแม่น้
โอ ตัวเพิ่นเกี่ยวในน้ำบ่ครับ
แม่นเพิ่นฝันมื้อนั้น้ก็ฝันว่าคนชิงลูกก็เรียกคนชิง
โอ ครับคนชิงลุกแล้ว ครับก็เลยหยิบก็เลยแจกให้ลูกน้องทุกคนเลยคนละใบ
ว่าเพิ่นหมุนเกี่ยว อืม แม่น
ป้าลูกน้องได้รับโชคกับสังเสยนะครับ
เพิ่นบิดเพิ่นหมุนนะจุดนั้นเพิ่นบิดเพิ่นหมุนเขา
ถือว่าให้รางวัลลูกน้องก็ได้ที่งานเสร็จเนาะครับเนาะครับผมนี่แหละครับสร้างเสยเป็นสร้างใจบุญอีกขั้นหนึ่งครับที่เฮ็ดงานให้แม่ครูครับมาโดนแล้วเนาะสร้างเสยจักปีแล้วครับแต่เฮ็ดมานำกันเฮา
แม่นแม่น ครับ โอ้ย3 ปีกว่าแล้วเด้
เริ่มก็คือหอระฆังก่อนนี่เนาะ
แม่นแม่นหอระฆัง
ครับบูรณะหอระฆังวัดปู่เททองก่อนแล้วก็ยาวตลอดเลยบาดนี่
ยาวเลย
ครับได้นี่ครับ สวยหรูครับแต่ว่างวดนี้คันได้ฝันอะไรว่างวดเมื่อกี้ได้จักใบก็ 8ได้ยินว่าแจกลูกน้องแล้วก็ของไปปั๊มน้ำมันไปดึงอีกเด้
8 ใบแจก เอาอีกแล้ว
<laughs> ได้ยินแต่เกียยุกีมาบอกทุกฟังโอ้เพิ่นคือคักแต่เนาะแต่ดอก <laughs> ครับอันนี้ความ
ขึ้นคือเก่าแหล้ว
ครับครับความโชคดีเนาะครับเพิ่นทำงานครับให้องค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวครับปู่ถึกใจหลายสร้างเสยครับผู้ใดสิใส่ไปทางใดบ่ได้เด้ครับต้องขออนุญาตปู่ก่อน ครับ ครับทำงานดีปู่ว่าครับขอบคุณหลายๆสร้างเสย
ครับผมครับ
ครับครับบ่รบกวนสร้างเสยหลายเนาะครับ ครับถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งได้ชมครับ สาธุสาธุไปนำกันเลยครับเด้อ บรรยากาศอันนี้เป็นถนนคอนกรีตครับสร้างเสยครับได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยเฮ็ดจังมื้อนี่สร้างเสยนี่
ฮะ
เฮ็ดจังมื้อครับนี่
3-4 หมื่น
โอ้ 3-4 มื้อครับเป็นตาอยู่เป็นตาเซาเลย
อาจารย์เรามาเสริมอีกเด้อนี่
ครับ
อาจารย์เรามาเสริม
โอ้อาจารย์เพิ่นมาเฮ็ดเสริมๆข้างๆนี่อีกติ
เฮ็ดแต่นั่นเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดของเพิ่นเนาะย้านเรากินเฮ็ดที่หลายเนาะ
ครับ สวยงามเนาะ ครับผม
ต้นไม้ก็บ่กล้าตัดเด้
สวยงามบรรยากาศ ครับให้อาจารย์เพิ่นแต่งเอาโลดเนาะ
เออ
ครับอันไหนบ่ดีก็ให้เพิ่นแต่งเอา
เป็นพ่อนั่นเพิ่นแหล้ว
ครับสุกๆมันๆนำกันนะครับเด้อก็มาติดต่อติดตามอีกช่วงนึงครับช่วงพุ่นละครับช่วงแม่ครูพาลูกศิษย์ลูกหาลำถวายเนาะครับเนาะถวายองค์ย่าเปิดเนตรครับช่วงเปิดพิธีช่วงนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ